ตลาดยโสธรเชียงวางเย็นวันที่17ตอนแลงครับ มื้อนี้สิส่วนมากสิมีแต่งัวเนื้อเด้อเขา วัวเนื้อ แวะมาเบิ่งบ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องครับ บ่ได้เข้าตลาดโดนแล้ว นี่เขากำลังซื้อกัน
16,500 16,500 รายการมาขายเลย
สีดำ 16,500 ผู้ใดอยากได้งัวตอนแลงมันสิเป็นงัวเนื้อเด้พี่น้องงัวเนื้อ วัวเนื้อตัวใหญ่ๆ มีแต่ตัวผู้เลยพี่น้องครับเย็นมื้อนี้ มีแต่ผู้น้อยเนาะหลายคักอะ จักตัวมามื้อนี้10กว่า ร้อยอย่างไรปานใดพี่ฮะ ร้อยอย่างไรปานใด ฮะ ร้อยที่หลายปานใด
เอ้ยผมบ่มีเวลา
อ๋อ เพิ่นกำลังตกลงกันอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้งัวหลายเลยพี่น้องจักบาทละพอที่อิตาลีมันหลายจักบาทฮะ 13,000งัวเขาหลายเนาะมีเนาะ อุ้ย 13,000 13,000
ยืนดีๆอยู่แล้วนี่
เป็นหยังมันคือเข้าไปในนั้น
จ้ามันจะเข้าไป
นั่นนั่นนั่นจะลง
เดี๋ยวครับยา
กินเท่าไรละพอพี่ สำคัญบ่
เวียดให้8,500ขายมันได้
ต้นละ13,000ตอนนี้หลักหมื่นบ่
ครับ โอ้หลังหมื่นต้นกับหลังหมื่นเนี่ย
18,000
อ่ะ10,500เอา10,000ไป เอารถไปกัน
เออ ส่วนมาก เอา ต้องผุดมันกำลังวุ่นวายงัวมันยัง เอาเบิ่งตัวนี้ก่อนเด้อสองตัวนี่ก่อน งัวเนื้อ ตัวเท่าไหร่ละพอสองตัวนี่ ฮะ เข้าให้เท่าไหร่ล่ะ สองตัว
ตัวเดียวนี่แหละ
ที่เขายาว30,000โอ้ แล้วนี่แหละพอตัวนี้นะ ทำกัน บ่ถือว่า
ตัวนี้20,000กว่า 23,000
โอ้เขาหลายอยู่เนาะ มาหลายเลยมื้อนี้รถติด ตัวนี้30,000ตัวนั้นต้นเท่าไหร่ก็
23,000
ฮะ
20,000 กว่า
20,000กว่าๆ มีเบอร์บ่ ฝากเลขเนี่ย มีโทรศัพท์บ่ บ่มีเนาะ
โทรศัพท์เกียร์ผม
เออ
ต้องไปแต่ต้องไปผู้บนต้องไปไหน
ใครอย่างใดมาตอนแรกพี่น้องครับงัวเนื้อมันที่เขาตอนแรกเต็มเลย <coughs> บ่มีตัวแม่เลย มีแต่ตัวผู้ คุณอ้วนนี่ซื้อแล้วนี่
ผมขอผมไหว้
โอ้ เอา ผู้ไปหายางมาทางพี่ ยางไปเบิ่งทางพี่ก่อน ขึ้นไล่สดบ่วะย่านมัน เย็ดบ่เสถียรมาสิเบิ่งบ่ชัดเบิ่งก่อนนี่ก่อน โอ้งัวเขาหลายแล้ว อยู่ในเกณฑ์ประมาณ110,000ขึ้นมาหน่อยหนึงพี่น้องครับพุ่น
นั่นละกำไรมัน300
ปึ๊บปึ๊บ ส่วนมื้อเช้าแล้วมันก็สิเป็นงัว เลี้ยงงัวงามเนี่ยพี่น้องมื้อผู้ตัวผู้หลายอยู่มันทิศตะวันตกทิศตะวันออก
ตัวไหน นั่นดี
มายังบ้างพี่ บู๊ยบักใหญ่ตัวนี้บ่เฮ้ย ส่วนมากเขาสิซื้อกันแต่ตอนแรกหัวค่ำนี่แหละพี่น้องงัวเนื้อเนี่ย พี่มีแต่งัวเนื้อมาเลยครับเนี่ย โอ้โห
เฮ้ย2,000นั่นแหละมันจะหามาให้ไม่ได้ เอาขอ2,000นั่นแหละประเดิมตัวแรก
ใช้มันให้เท่าไหร่
มันไม่
มันให้เท่าไหร่
ฮะ
มันให้เท่าไหร่
เพิ่นให้ตัวนี้ค่ะ
เท่าไหร่
ให้21,500
21,500
ตัวเมียทางโน้นค่ะ เออของตะยักของตะยักอันนี้ของแม่ อันนี้50,000ตัว25,000
ตัวใหญ่แม่นบ่แม่
จ้า
ตัวนี้แม่นอยู่บ่
ตัวนี้30,000 กว่าค่ะ
30,000 กว่าพอพันที่น้อ
แม่นค่ะ
หรือว่า30,000 กว่า โอ้ยตัวนี้ดีอยู่เว้ยตัวนี้ก็30,000กว่าๆหนองมันดีอยู่มันบ่ล่มครับ เวียมันต่ออยู่
Nói lái đi tôi đi ngay này nhưng mà nó buồn เอาตัวเดียวก็ได้ลุกตัวเดียวลุก3-4 โตแล้วตาย
2,000ก็ไม่ให้อ่ะ
มาไม่บ่ฮอดเอ้ย
เอาร้อยน้ำใจ100ซะ1,900ซะ
เอาหลายแล้วคอย
ต่อกันอยู่เว้ย
ยังนี่เจ้าตุ้งเจ้าหู เจ้ามา
ไม่ได้กินเหรอ
เจ้ามาไม่คอยมาไม่แล้วสู่ไหมนี่
แม่นอยู่วะนะ
แล้วคอยเจ็บแล้ว
ร้อย1,500
เมื่อไหร่เท่าใด
1,500เสียน้ำร้อย2,000นั่นนี่
คึกคักอยู่พี่น้องครับ เดี๋ยวย่างเข้ามาข้างในก่อน เขาเห็ด เขาตีตารางใหม่เว้ย จับงัว ว่าย่างมาทางนี้บ่มีงัวแม่จักโตเด้อพี่น้องมื้อนี้มีแต่งัวผู้หมดเลย ย่างมาเบิ่งเหรอ ตัวผู้ หมื่น กว่าๆหมื่นปลายๆไหม เอาอ้วนแต่ว่าง้อมันนี่เบิ่งแล้วมันเป็นตัวอ้วนหลายๆสังเกตเบิ่งแล้ว ตัวอ้วน โอ้ ตัวที่จังหวัดพอขายไปเลยเฮ้ยขายเท่าใด ซื้อหลายปานใดนี่ โอ้ย เอา หอยจู โอ้ หน่อย แน่นดีเนาะ เนื้อหนังเต็มๆเลยพี่น้องครับ จักพันละอีแม่ตอนนั้น ฮะ
หัวเพิ่นค่ะหัวเพิ่น
บอก ต้นแรงเด้อพี่น้องมาเอาเขาต้นแรงเอา เพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลัง ไอ้จัดงัวระเบียบของงัวอยู่เพิ่นบ่ทันให้ข้อมูลหยังหลาย แต่ว่า มาก็คือสิบ่ทันเขาหรอกเขาซื้อกันตั้งแต่หัวค่ำกันหมดล่ะพุ่น ฟังพุ่น อุ้ยตัวนี้อะ ตัวผู้ตัวนี้กันเนาะ ได้แล้วตัวนั้นครับ นี่
มันไปไหนอ่ะ โอ้ยโดนเหรอ
โอ้ยคุณควายใหญ่เว้ยตัวนี้
โอ้มันก็
บางเทื่อเพิ่นบ่ทันให้ข้อมูลเด้อพี่น้องเพิ่นลงอยู่รถกันก็ไปซอเพิ่นหลายไว้เดี๋ยวเพิ่น
โอ้ลูกมันเลิกมันเลิก มาละพอลงแล้ว
เท่าไหร่พอตัวนี้ หลายปานใด
30,000 กว่าครับ
ตัวแม่เนาะ
แม่ครับแม่
โอ้ 30,000 กว่า ควายต้องไปอยู่ฝั่งพุ่น โอ้ยโอ้ย